นี่นะ
เปิดหม้อโชว์นะ
เปิดหม้อโชว์เลยนะ อืม นะแปดเตานะ
อันนี้ ใส่กุ้งนะใส่กุ้ง
นะอันนี้ขยับขยับไปใกล้ๆ
อ๋อนี่ขยื่นขยื่นก่อนเดี๋ยวของใหม่ขึ้นทางนี้
นี่นะก็จะมี
นี่นะแบบแปดเตา ลูกค้าเข้าตลอดร้านนี้นะครับ อ๋อนี่ถ้าสุกแล้วจะแห้งใช่ไหมครับ นี่นะ กล่องละห้าสิบบาทนะครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ
ไซส์ big นะอยู่ริมทะเลนะ จัดไปเลย size big กุ้งแม่น้ำเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นะอันนี้หยอกหยอกพ่อค้านะครับก็เป็นกุ้งกุ้งทะเลบ้านเราใช่ไหม กุ้งทะเลจันทร์เนี่ยนะครับ
กุ้งกุ้งแม่น้ำนี่เหรอ
ใช่ครับเป็นกุ้งขาวกุ้งขาว
กุ้งขาวทะเลอ๋อ
กุ้งขาว กุ้งขาวทะเลนะ
นี่นะเอากันที่แปดเตาเลยนะครับ
จัดไปแปดเตานะพร้อมทานนะ ใส่กล่องให้อย่างดีเลยนะครับ
นี่นะเดี๋ยว หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ เราอยู่ร้านกุ้งอบวุ้นเส้นนะ เงินล้านนะครับนี่นะ
นี่แบบเช็ดขึ้น
ตลาดนัด เซ็นทริกจันทบุรีนะครับนี่นะ นะ โหมีกี่อันนี้
เงินล้านนะครับ
อันนี้มีกี่เตาครับนี่
นี่มีแปดเตา
แปดเตานะโอ้โหนี่นะ
อลังการจัดเต็มแปดเตา
นะ
อ๋อนี่จัดใส่กล่องแบบนี้นะ นี่เลยอันนี้กล่องขายกล่องเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทครับ
กล่องละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
กล่องละห้าสิบนะครับ เห็นต้องทำที่แปดเตานะแต่ว่าเจ้านี้ไม่ธรรมดานะพี่หนุ่ม
ไม่ธรรมดานะครับ นะอันนี้ขยับขยับไปใกล้ๆ
อ๋อนี่ขยื่นขยื่นก่อนเดี๋ยวของใหม่ขึ้นทางนี้
นี่นะก็จะมี
นี่นะแบบแปดเตา ลูกค้าเข้าตลอดร้านนี้นะครับ อ๋อนี่ถ้าสุกแล้วจะแห้งใช่ไหม ครับ นี่นะ กล่องละห้าสิบบาทนะครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ
size big นะอยู่ริมทะเลนะ จัดไปเลย size big กุ้งแม่น้ำเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นะอันนี้หยอกหยอกพ่อค้านะ ก็เป็นกุ้งกุ้งทะเลบ้านเราใช่ไหม กุ้งทะเลจันทร์เนี่ยนะ
กุ้งกุ้งแม่น้ำนี่เหรอ
ใช่ครับเป็นกุ้งขาวกุ้งขาว
กุ้งขาวทะเลอ๋อ
กุ้งขาว กุ้งขาวทะเลนะ
นี่นะเอากันทีแปดเตาเลยนะครับ
จัดไปแปดเตานะพร้อมทานนะ ใส่กล่องให้อย่างดีเลยนะครับ
นี่นะเดี๋ยวดูเตรียมเครื่องหนีแล้ว
นี่นะ แม่ค้าหนี
อันนี้แม่ค้าหนีกล้องนะ
นะครับ
นะเดี๋ยวมาดู
อยู่เดี๋ยวนะลืมบอกพิกัดนะครับพิกัด อ่าตลาดนัดเซ็นทริกจันทบุรี
เซนทริก
นะครับ
จันทบุรีนะครับ
ตัวเมืองใช่ไหมอันนี้เป็นตัวเมืองจันทบุรี
ขายทุกวันไหมครับ ฮะ
นะครับเป็นตัวเมืองเลย
ที่นี่เขาเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์
เขาก็ขายเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
นะครับ
อ๋อ
นี่นะ ถ้ามาเที่ยวจันทร์ต้องแวะเข้ามานะครับตลาดเซ็นทริก
ตลาดเซนทริกนะครับ
ขายเพียบเลยนะของอร่อยอร่อยอย่างนั้นเลยนี่นะ
นะ
นี่ใส่ วัตถุดิบวัตถุดิบ
เพิ่มความหอมนะ
นะเขาเรียกนะเครื่องเทศเครื่องเทศนะครับ ให้ดูนะ นะกล่องละห้าสิบบาท
กลิ่นหอมอยู่นะครับ
อะไรดีครับ นี่ใส่กุ้งใส่กุ้งหลบแล้วกุ้งนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอดู
โทษนะครับ เครื่องเทศเขาหอมนะ
หอมหอม
หอมทะลุแมสอีกแล้ว
หอม กลิ่นยั่วยวนมากนะแบบ เนี่ยลูกค้า ที่เห็นไม่มีตั้งนี่คือไม่ทันนะ
ทำไม่ทัน
แปดเตายังเอาไม่ยังเอาไม่อยู่นะ
เอาไม่อยู่
นี่นะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่นะ
อืม
เข้าใกล้ไม่ได้มันร้อนเดี๋ยวต้องซูมนะซูเปอร์ซูมปักหลัก Channel มาทำแล้วนะครับ นี่สแกนได้เลยนะครับนี่นะ อืม อ๋อใส่ผิด <laughs> อันใส่ไปแล้ว เกือบแถมไปนะ นี่นะนี่แบบเสร็จแล้วนะแบบอืม นี่นะแบบน่าทานนะครับ
มาแห้งๆเลยนะ
นี่ดูเทใส่กล่อง นี่นะนี่มาเทใส่กล่อง
อันนี้ขึ้นต่อเลยครับ
ขึ้นต่อขึ้นต่อไม่ได้หยุดนะ
นะแปดเตาทำกันไม่หยุดเลยนะครับ นะ ห้าสิบบาท
นี่พ่อค้าขายวันใช้เส้นประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เส้นก็ ประมาณน่าจะ สิบโลเนี่ยครับ
กิโลนะ
สิบโล
สิบกิโล
สิบสิบกิโลสิบกิโลมันได้เยอะไหม
เยอะดิ
เยอะเหรอ
เยอะ
<laughs> เป็นวุ้นเส้นแห้งใช่ไหมสิบกิโลเบาๆอ่ะเนาะ
เบาๆ โหให้กุ้งสามตัวเลยครับ
สามตัว จัดเต็มสามตัวตัวเบลเลอร์ อะ
ดังนั้นก็หยิบกันไม่หยุดเลยนะครับ ขึ้นตลอดนะไม่ให้ว่างเลยนะ
นี่นะบนบนบนเตาเนี่ยมีแปดนะครับ
ข้างล่างอีก
ข้างล่างอีกห้า
เป็นสิบสาม สิบสามหม้อ
นะหม้อเดียวก็แย่แล้วพี่
หม้อเดียวก็แย่แล้ว
<laughs> หม้ออะไรวะ
<laughs> หม้ออะไรวะ
หม้ออบวุ้นเส้นนะ
หม้ออบวุ้นเส้นนะครับ
นี่นะจัดจานน่าทานเลย ถุงนั้นกิโลครับเนี่ย
หกโล
หกโล
หกกิโล
หกกิโลนะถุงหนึ่งถุงนี่อันนี้แค่ขนาดเนี้ย
นี่นะ
หกกิโลนะครับ
มาวันกี่ถุงครับเนี่ย
วันหนึ่งก็ สองถุง
สองถุงก็สิบสองกิโล
สองถุง ประมาณสิบสองกิโลนะ อันนี้คือเปิดดูถ้าแห้งก็คือ
ใช้ได้
ใช้ได้แล้ว
หย่อนกุ้งอีกแล้วหย่อนกุ้งอีกแล้ว
มาปุ๊บ แล้วก็เอาไปซ่อนไว้ ลูกค้าจะได้ไม่เห็น
ครับ
<laughs> เออเอา
ไปดูที่นู่น
เอา
ซ่อนไว้แล้วลุ้นที่บ้าน
เอาไปลุ้นที่บ้านนะ
เอาไปลุ้นที่บ้านนะว่าหม้อหนึ่งได้กี่ตัว
พอถึงเสร็จปุ๊บตกใจเฮ้ยพ่อค้าลืมใส่กุ้ง <laughs>
<laughs> กุ้งหาย
นะอันนี้แย่ๆกันเล่นนะแซวกันเล่นนะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับอร่อยอร่อยเลยนะ
สั่งได้เลยนะครับ ร้อนๆเลย
นี่นี่อันนี้จะได้แล้วจะได้แล้ว ได้ครับ อันนี้เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ได้กุ้งจุกๆเลยนะครับ
ขายดีมากกุ้งตัวตัวเบลเลอร์นะสามตัวนะครับ นี่ให้ดูนะ อย่างนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้พ่อค้าเล่นเก้าอี้ดนตรีอีกแล้ว
<laughs> ย้ายมาอีกแล้ว
ขยับขยับขยับ สายมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เริ่มขายกี่โมง
ประมาณสี่โมงสี่โมงเย็นครับ
เริ่มขายกี่โมงครับ
สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ตลาดนี้
สี่โมงเป็นต้นไป
นะครับ ทางนู้นก็เตรียมเตรียมเตรียมหม้อต่อหม้อเลยนะ สองกล่อง
อันนี้เอากุ้งมาลงยังเอากุ้งมาซ้อนยัง
ยัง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 
ยังไม่ได้ซ้อนกุ้งนะ
เอาให้น้ำงวดกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับ น้ำแห้งอีกหน่อยหนึ่ง
น้ำแห้งอีกหน่อยหนึ่งนะครับ
ปักหลักเป็นนะเหมือนเคยเป็นพ่อค้าเลยเนาะ
ครับ <laughs>
<laughs>
ไม่เห็นเมื่อกี้ไงก็เห็นเห็นพอน้ำเริ่มเริ่มงวดๆหน่อยเขาก็พ่อค้าก็จะเอากุ้งมาใส่ เอากุ้งมาซ่อนไว้นะไปลุ้นเอาที่บ้านนะครับ ต้องลุ้นเอานะ
เคยใส่เกินไหมครับ
ไม่ไม่เคยใส่
เมื่อกี้ไง
ไม่เคยใส่เกิน
เมื่อกี้ไง
เพราะ
ฮะ
ปกติไม่ใช่ไม่เปิดฝาไม่เปิดฝาใส่
<laughs>
ได้
หม้อเมื่อกี้ใส่เกินไปนะ นี่นะ
นะอืม
น่าทานน่าทานนะแต่ปุ๊บเดี๋ยวโรยผักนะ นี่นะอร่อย น่าทานมาก
หอมนะยั่วๆเลยนะ
ทำสดๆใหม่ๆร้อนๆนะครับ
นี่ก็จะโรยผักนะ
นี่นะโรยผัก อันนี้ขยับขยับรอลูกค้า กุ้งอบวุ้นเส้นไหมครับอร่อยนะ
นี่นะ
เปิดหม้อโชว์นะ
เปิดหม้อโชว์เลยนะ อืม
อืม
นะแปดเตานะ
อันนี้ อันนี้ใส่กุ้งนะใส่กุ้ง นี่ลูกค้ามาแล้วนะ
ลูกค้ามานะครับ
มาห้าสิบบาทนะสแกนได้นะครับรับคนละครึ่งด้วยนะ อันนี้น้ำน้ำน้ำนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหม
น้ำทำเอง
ทำเองหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดมีคนดูแล้วเขาสนใจอยากจะเอาไปทำขายที่อื่นอะไรเงี้ย ส่งน้ำไหม
ทำน้ำส่งไหม
ปกปกติก็ก็ไม่เคยได้ส่งใครอะครับ
ไม่เคยได้ส่ง
ไม่เคยได้ส่งใช่ไหม
ครับ อ่าก็เป็นทำของครอบครัวเอง
อ๋อเป็นสูตรของครอบครัวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาดู
อ่าติดต่อได้
นะครับ
เรามาคุยได้นะ
ลองโทรเข้ามาคุยดูนะฮะ
มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
แปดหกเก้าสี่
แปดหก
เก้าสี่
เก้าสี่ นะครับเบอร์โทร
เบอร์โทรตามนี้
พี่ชื่ออะไรครับ
สุวัฒน์ครับ
สุวัฒน์นะครับพี่สุวัฒน์พี่วัฒ
ที่วัด
สุวัฒน์
น์นะครับ
นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก
นะ
Channel ด้วยนะครับ แล้วก็จะมา หาของอร่อยๆนะตามสตรีทฟู้ดตามตลาดนะครับของราคาถูกๆนะให้ทุกท่านได้รับชมตามมาชิมกันเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับพ่อค้าขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับแม่ค้าสวัสดีครับขอบคุณครับ พี่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พ่อค้าเบอร์เลยนะ